วันนี้แก้วขอพาคุณผู้ชม มารับชมการปล้นบ้านสิบโดยไม่ใช้ฐานแคนสูตรที่ใช้แก้วใช้เป็นแม่มดและแผ่นดินไหวเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย เจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลย เดี๋ยวแก้วจะมาปล้นให้ชมกันครับ โดย ถ้าเป็นไปได้นะครับ แก้วจะให้ชมเลือกบ้านที่เป็นลาวาเส้นเดียวสองป้อมนะครับ คือด้านขวาเนี่ยสองป้อมเลย แต่นี้นะครับด้านซ้ายจะเป็นห้าเส้น จะเป็นหลายเป้าหมายนะครับ แล้วก็ก็มีเส้นเดียวด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกัน เอาเป็นว่าเราเข้าที่หลายเป้าหมายก่อนเนาะ ก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับ โดยแก้วจะปล่อยแผ่นไหวลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ด้านขวาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อที่จะปิดกำแพงเข้าไป จากนั้นครับเราจะเข้าก็ให้ปล่อยโกเลมลงไปด้านบน ปล่อยแม่มดลงไปสามตัวนะครับ แล้วก็ด้านซ้าย ปล่อยโกเลมลงไปนะครับ ปล่อยแม่มดลงไปสามตัว แล้วก็ใช้ระเบิดลงไปนะครับ เมื่อโกเลมโดนล็อกเป้ามา ระเบิดลงไปสามตัวนะครับ แล้วก็ตรงกลาง แล้วปล่อยคิงควีน แม่มดลงไปนะครับ ใช้ระเบิดเข้าไป ก็จะเข้าไปด้านในได้นั่นเอง โอเค โกเลมจะเข้าไปนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคิดว่าไม่ไหว อาจจะใช้แช่หนึ่งขวดครับ ไปกับป้อมอินโฟได้นะครับ แต่ว่าคิงเนี่ยจะไม่กลัวป้อมอินโฟห้าเส้นนะครับ แต่แม่มดจะไม่ค่อยชอบเนาะ เพราะโครงกระดูกครับมันจะตายไวมากๆเลย ฉะนั้นแก้วแช่ไปนะครับ และแก้วก็คิดว่าแก้วใช้มาริทุดาเลยครับ ก็จะเข้าไป และแก้วก็จะทำการแช่ไปที่ป้อมอินโฟเอ็กโบด้านขวาเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คิงจะไปด้านล่างครับ ใกล้จะตายลงไปแล้ว ด้านบนครับเรามีควีน เรามีแม่มดอยู่นะครับ ก็จะเข้าไปและสามารถที่จะโจมตีได้เป็นอย่างดีเลย โอเคโครงกระดูกจะขึ้นไปนะครับ และดูเหมือนว่าจะมีโครงกระดูกออกมานะครับ เราสามารถที่จะใช้ยาพิษไปได้เนาะ แม่มดอยู่ด้านบนครับ เข้าไป เราอาจจะกังวลกับพวกป้อมที่โจมตีแบบกระจายครับ อย่างเช่น ป้อมปืนคกนะครับ เพราะว่ามันโจมตีทีเดียวนะครับโครงกระดูกหายเพียบเลยนะครับ รวมถึงแม่มดก็ได้รับความเสียหายทีเดียวหลายตัวเหมือนกัน ก็จะต้องกำจัดให้พังลงไปไวๆนั่นเอง แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เราได้เพียงแค่มองครับ ได้แต่มองครับ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับ ใช้ท่าไม้ตายของควีนไปแล้วนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่ด้านขวาจะพังลงไป ตอนนี้อาวุธที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นป้อมพ่อมดด้านล่างหนึ่งป้อม แล้วก็จะมีป้อมปืนใหญ่หนึ่งป้อมนะครับ ซึ่งแก้วมองว่าควีนสามารถที่จะจัดการได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นยังไงกับเวลาที่เหลืออยู่อีก ห้าสิบเจ็ด วินาทีสุดท้าย ควีนอยู่ด้านขวาครับ ก็จะลงมานะครับ ธนูมาด้านล่างครับ ดูเหมือนว่าป้อมพ่อมดครับจะโจมตีทหารตัวเล็กๆได้ดีเลยนะครับ ก็จะตายลงไปนั่นเอง โอเคปืนใหญ่ล็อกเป้าไปที่ป้อมอ่าไม่ใช่ป้อมสิก็จะเป็นโครงกระดูกนั่นเองทำให้ควีนสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับระยะห่างสามช่องควีนสามารถที่จะยิงข้ามกำแพงไปโดนป้อมพ่อมดได้นะครับแล้วก็เหลือเวลาสามสิบวิสุดท้ายนะครับกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายที่ขุดเจาะน้ำดำครับมาดูกันว่าเราจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ครับแก้วมองว่าไม่เหลือนะครับเราสามารถที่จะเก็บสามดาวโดยทำการใช้แม่มดแผ่นดินไหวแล้วก็ไม่ใช้ฐานแคนได้ด้วยนั่นเอง มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับถือว่าเป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลยการเข้านะครับเราจะเข้าได้ไหนดีแก้วมองว่าเราเข้าที่ปราสาทแคนน่าจะดีนะครับเผื่อว่าเจอฐานแคนจะได้จัดการได้โดยถ้าเป็นแบบนี้ครับแก้วจะปล่อยแผ่นไหวลงไปด้านขวานะครับที่ปราสาทแคนเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะพังปราสาทแคน <laughs> ก็จะพังกำแพงได้นะครับแล้วปราสาทแคนก็จะเลื่อนลดลงนิดนึงเนาะแล้วปล่อยไปที่ด้านซ้ายนะครับที่ป้อม X-Bow แล้วก็ Inferno ครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงและสร้างความเสียหายนั่นเอง แล้วปล่อยโกเลมไปด้านขวาปล่อยแม่มดไปสามตัวนะครับแล้วก็โกเลมลงไปด้านล่างปล่อยแม่มดลงไปสามตัวจากนั้นครับเราจะใช้ระเบิดเข้าไปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยแล้วปล่อยคิงควีนปล่อยแม่มดลงไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไป สาม สาม สามโอเค แก้วมาเผื่อไว้นะครับแล้วก็จะปล่อยที่เหลือลงไปหมดเลย โอเคทางเราจะเข้าไปนะครับเราอาจจะพิจารณานะครับทำการแช่ป้อมอะไรก็ได้นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะแช่ป้อม ตรงนี้เลยนะครับเทสลานะครับแล้วก็ป้อมอินฟโรนั่นเอง เราใช้มลิทูดาเลยนะครับเพื่อที่จะเสกโครงกระดูกออกมาครับแล้วคิงจะเคลื่อนที่ไปด้านบนเราแช่ไปที่ Inferno ด้านบนเลยนะครับพอมันยิงมาที่คิงของเราแล้วก็จะเข้าไปนะครับโดยด้านซ้ายนะครับคิงจะตายลงไปแกนกลางเนี่ยจะพังลงไปหมดแล้วนะครับเหลือป้อม X-Bow อีกสองป้อม Inferno อีกสองป้อมเอ๊ะมันจะพังลงไปยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับโดยควีนจะเข้าไปนะครับต้องพยายามครับอย่าให้แม่มดตายลงไปนะต้องให้โครงกระดูกครับเป็นตัวแท้งให้ได้มากที่สุดเลยโอเคโครงกระดูกจะขึ้นที่ไปนะครับแล้วก็แก้มองว่าเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้เลยเพื่อที่จะรีบกำจัดป้อม Inferno เส้นเดียวแล้วก็ป้อม X-Bow นั่นเอง โอเค X-Bow พังลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวด้านซ้ายหนึ่งป้อมก็จะพังลงไปหมดแล้วนะครับแม่มดไหวไหมแม่มดไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดูเหมือนว่าด้านล่างครับจะมีป้อมปืนใหญ่นะครับที่ยิงมาที่โครงกระดูกแต่ควีนตายลงไปนะครับทำให้ไม้นี้เราได้มาเพียงแค่สองดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างนี้แหละครับเราไม่มีฐานแคนไม่มีเครื่องจักรไม่มีน้ำยาใช่นะครับเราเราสามารถที่จะพูดได้เนาะ เจอบ้านนี้นะครับบ้านที่แก้วอยากจะตีชมกันครับแก้วมองว่าแก้วน่าจะตีไหวนะโดยเข้านะครับแก้วจะใช้แผ่นไหวที่มีลงไปที่ป้อมอินฟโรนครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงเลย โอเค ก็จะกำแพงด้านครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้เลยสี่ขวดครับลงไป แล้วก็ใช้โกเลมลงไปด้านล่างครับ ปล่อยแม่มดลงไปสามตัวครับด้านซ้าย แม่มดลงไปสามตัวครับ ปล่อยคิง ควีน แม่มดลงไปนะครับ ใช้ระเบิดลงไป โอเคครับ เราจะเข้าไป แล้วก็คิงจะเข้าไปแล้วนะครับ เราอาจจะทำการใช้ยาแช่ลงไปได้นะครับ เมื่อคิดว่าคิงอาจจะไม่ไหวหรือว่าทางฝั่งของโครงกระดูกโดนโจมตีเยอะเลยนะครับ โอเคคิงเข้าไป แก้วจะแช่ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็จะใช้มาริคูดาเลย เพื่อที่จะชาร์จเข้าไปนะครับ โจมตีกับป้อมอินฟโน แก้วมองว่าแก้วแช่ไปหนึ่งทีละกัน โอเค อินฟโนห้าเส้นพังลงไปนะครับ ตอนนี้เหลือเป็นเส้นเดียวที่อยู่ด้านบนครับ โกเลมกำลังเข้าไป แล้วปล่อยยาพิษไปที่ควีนครับ เพื่อที่จะให้ควีนอ่อนแอครับ แล้วก็โจมตีช้าลง เคลื่อนที่ช้าลงนั่นเอง คิงเข้าไปที่อินฟโนแล้วนะครับ สามารถที่จะจัดการได้ครับ เอ็กโบด้านซ้ายถูกแม่มดโจมตี ก็จะพังลงไปนะครับ ด้านบนมีเอ็กโบหนึ่งป้อมที่วางราบเป็นพื้นดินนะครับ สามารถที่จะยิงมาได้อย่างรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายแม่มดจะเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้วก็ควีนจะขึ้นไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้ครับ แก้ว่าตอนนี้เราน่าจะไม่พลาดครับ เราน่าจะไม่พลาด ก็คิดว่าจะทำการใช้ skill หายตัว จังหวะไหนดี โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แก้วขอสรุปให้ชมกันนะครับ ท่านผู้ชมจะเล่นสูตรแม่มดและแผ่นดินไหวโดยที่ไม่ใช้ฐานแคน ให้เลือกบ้านที่เป็นลาวาเส้นเดียวทั้งสองป้อมเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ให้เลือกที่เป็น ห้าเส้นหนึ่งป้อม เส้นเดียวหนึ่งป้อมนะครับ แล้วก็เข้าที่ห้าเส้นก่อนครับ ฐานแคน พยายามเข้าที่ปราสาทแคนครับ เพื่อที่จะโจมตีฐานแคนให้ได้นะครับ เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่ที่เจอครับ เขาจะใส่เป็นมังกรไฟฟ้า มังกรไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะจัดการแม่มดของเราได้ดีเลยครับ แต่เรามีควีนสามารถที่จะโจมตีไปที่มังกรไฟฟ้าได้ แล้วก็สามารถที่จะทำการใช้ท่าไม้ตายหายตัว แล้วก็โจมตีใส่มังกรไฟฟ้า มังกรไฟฟ้าก็จะตายลงไปนั่นเอง แต่ถ้าเราเข้าตรงข้ามจากปราสาทแคนครับ มังกรไฟฟ้าจะโจมตีทางเรายับเยินเลยนะครับ ก็ลองเล่นดูเนาะ เรียบร้อยนะครับ จบไปที่สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม หากดูแล้วชอบ อย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับ
All the best of the best. We will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.